ถาม มีหลายแห่งบอกว่าถ้าทำบุญแล้วเขียนชื่อคนที่เราอยากให้เขาได้บุญด้วย อย่างนี้เขาจะพลอยได้รับจริงหรือไม่คะ และถ้าเรามีความสัมพันธ์ไม่ดีกับใคร จะทำให้สัมพันธภาพดีขึ้นได้จริงด้วยวิธีนี้ไหม จริงๆแล้วอาจเป็นรูปแบบอุบายการแผ่เมตตาอย่างหนึ่งนะครับ ตอนคุณลงมือเขียนชื่อใครด้วยความอยากให้เขาได้บุญ ตอนนั้นเกิดกระแสเมตตาขึ้นมามากกว่าคิดๆนึกๆปกติแน่นอน และหากคุณทำบุญบ่อยๆเขียนชื่อเขาบ่อยๆ ใจก็ย่อมเป็นเมตตาเต็มรอบมากขึ้นขึ้น ละลายหมอกควันความพยาบาทให้บางลงเรื่อยๆ ถ้าแผ่เมตตาถึงใครออกมาจากใจบริสุทธิ์จริงเต็มๆ เมื่อเจอกันอีกครั้งกระแสเมตตาของเราจะทำงานทันที โดยอยู่ในรูปพลังที่ไร้ตนที่ดลใจให้เขาพลอยรู้สึกดีตาม จากที่มีเรื่องเคืองกันก็ไม่อยากเคืองต่อกัน จากที่เต็มไปด้วยทิฏฐิมานะก็ลดทิฏฐิมานะ อยากพูดอยากเจรจากันมากขึ้นสรุปคือการทำบุญแล้วเขียนชื่ออุทิศกุศลอาจช่วยให้สัมพันธภาพระหว่างเรากับบุคคลอันเป็นเป้าหมายดีขึ้นจริง แต่คุณต้องเข้าใจจับเหตุจับผลให้ถูก คือไม่ใช่ว่าดีขึ้นด้วยการเขียนชื่อ แต่ดีขึ้นด้วยการเจริญเมตตาต่อผู้เป็นอริต่างหาก